กูบ่อ ขวดเต็มเลย โอ้โห ต้องมาลุ้นใบว่าใบจะ ใบมันจะติดมันจะ น้ำน้อยนะอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยน กู้ปั๊มเก่านะคะแล้วย้ายไปลงบ่อนู้น เพราะว่า ป้าบอกว่าน้ำตัวนี้มันน้อยแล้วเหลือไม่ถึงครึ่งท่อ ก็ลองดู ตัวนี้ใช้แผงนะคะ แล้วเดี๋ยว ป้าจะใช้ไดด้วย บ้านเสวยซุง จะกู้ปั๊มนะคะ แต่ก็ต้องมา ขุดท่อที่ฝังไว้ จะยากตรงนี้ แล้วก็ไม่ขยับกระดุกกระดิกเลยเนี่ย ท่อร้อยสายไฟเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ด้วย อันเหลืองนี่มั้งเนี่ยนี่ ขุด กู้บ่อนะคะใช้วิน นี่นะ กี่ท่อนนัด
ก่อน
เต้น เต้นเหมือนในคลิปมันน่ะ ไม่แน่จริงนี่หว่าจะลงบ่อนี้นะคะ ใช้วินนะคะ อืม ใช้วินนะคะ
ก็เลยต้องใจ
อ่ะถอดฝาบ่อ
ตัวเมียหรือว่าไม่ได้
อือหือ สนิม น่าจะแน่นหน่อยแหละ โอเคแล้ว
จะเอาฝากบอก
อ่า
อ่ะก็แล้วไม่เอา หมุนเข้าทำไม
ครับ
ซ้อมซ้อม
ก็ว่า สอง
เช็คนัดไง
แสดงว่ารู้แล้ว
อืม ตอนมองเขาจะรู้ ดูสิโห
เรียบร้อยไม่อยู่หรอกใบอะ
แบบโห
ไม่งั้นเขาไม่ได้ปิดหรอก
แบบ พ่อแบบว่า แบบ เขาเรียกอะไรอะ อือหือ อือหือ อ่ะโอเคเดี๋ยวกู้
ตอนแรก
นี่ เฉพาะข้อต่อนะ
โอ้โห
อืม
หนาขนาดนี้ขี้โคลนอ่า
หนักสนิมใช่ไหม
เสาปูนปะเนี่ย
เนี่ยค่ะ
บ่แม่นว่ามันออกหน่อยอีพ่อนี่เตวาด
เนี่ยโอ้โห
ภาษาอีสานว่าคือเป็นน้ำค่ำแท้
มันเลยออกมาได้น้อยเดียวอ่ะ
โอ้โห น้ำเลยออกน้อย
ทั้งวัน
อันนี้ถึง submerse แล้วนะคะ
ทุกวัน
ไม่ยังแห้ง
แห้งใช่ไหม ก็แปลว่ามีน้ำแค่
ผมจะ
ว่า
น้ำเดียวหน่อย
<laughs> ก็คือขึ้นมาจาก submerse เมตรนึงอ่ะ พี่ให้เมตรหนึ่งมีแค่นี้แหละอ่ะ ขึ้นแล้วนะ
อ๋อแม่อย่าไปใกล้เพิ่นเอออย่าไปบายอย่างนั้นเพิ่นบายเพิ่น
มัด
ภาษานักกีฬาเพิ่นว่ายอมแพ้เพิ่นว่าเด้ขอบายขอบายพวก
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
น้ำมีหอดแต่หอดตัวนั้น
ลง
โอเค
คนไทยแต่กู มันก็ดีแต่ว่าเป็นโอ้ มันมีผมบ่รถยนต์อยู่นั่นหรอก
หนักก่อนพี่นัท
หนัก
โคตรหนักเลย
ง่อย แต่งหากินจังไดเพิ่นแต่งทำงาน
โอเค
เนี่ย
เอ่อ
ตัดเลย
หนึ่งสองสาม
ว่าเป็นตาพอหยุดยังไงเดี๋ยวไปเกาะ
สามดอนเด็ก
ยีแรงสัก
ไป เออพวกนี้หรอกแม่เขาว่าผมมีหลักคอยเบิ่งแน่บอกอยู่
สาม อ๋อแม่บอกเพิ่นแม่ถามเพิ่น
เออ
สามใบ
เออตัดเลยเราเปลี่ยนแจ้งอยู่นะ ตัดนู่นเลย
เขาพาหนี
ว่ามีหลักคือเจ้าบ้าน
ที่บ่อนู้นไม่ใช่
ไม่มีน้ำเนาะมันไม่มีน้ำค่ะ
นะหนู ที่บ่อนู้นไม่ได้ใช้เครื่องมันออกเอง
ยังไปอะไรไป ไปแล้วไปลงเอาไป
เอาขึ้นมานี่
เข้าใจเปล่า
ไหวไหมเนี่ย
ตรงนั้นสองคนโอ้
ไม่ไหว
แล้วขึ้นมา
คนนั้นคือคนนี้ก็คือมันสรุปก็ได้นะ
มอเตอร์พอได้อยู่
บ่สนใจ
อืม
ตันจัดใบอะถอดเด้
โอเค เอาถอด
ก็คือนี่โอ้ธรรมดาต่างความ
เบอร์สิบสาม
เออ <laughs> ใบ อืม สุดยอด
สุดยอด
ที่ไหนได้เมียนวดให้เหยียบให้ใส่ส้นตีน
จนเขาว่าโอ้สู้ชีวิตจริงๆเขา
ตั้งแต่พศไหนแล้ววะ
ทำไมพี่น้องผิดกันมันบ่ใช่เด้
ลูกหลานก็ยังว่าอยากเอาว่ามันอีกคือกัน
แต่พศใดล่ะ
เปลี่ยนใบไหม
ไหน เกี่ยวกับสนิมเยอะเนาะว่าคืนอยู่มันมันบ่เต็ม
อืม แต่ในบ่อมันก็ไม่มีน้ำด้วยแหละป้าเมื่อกี้
อ๋อในบ่อนี่ก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ
ก็ดูดิรอยดรอยน้ำเท่าไหร่เมื่อกี้นัด
แล้วก็กระดาษ
เนี่ย
ลอยน้ำหน่อยนึงประมาณเนี่ยเนี่ยยังอยู่อยู่แต่รอยเปียก
อ๋อนี่เทร้อย
นิ้วครึ่ง
โหอันนี้
เปียกเลย
ประมาณเมตรเดียว
แบบว่านะเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่นอนมาบ่ทันเนาะดึงสองเดียวมัน
นี่เนาะ
ไม่ย้อน
วูบวาบวูบวาบไปไหม
ตอนเปิดน้ำออกแล้วก็หยุด
ตอนดึง
อันนี้
เลยแค่นี้
อ้าว
ฮะ เออมันก็บ่หยุดมันก็ออกอยู่แต่มันก็บ่บ่ลงนะแต่มันก็อ่อนลงวูบวาบวูบวาบทั้งวันทุกวัน
เดี๋ยวนี้ต้องเอากลับไป service นะคะ อ่านี่
นี่แล้ว
แบบ ตันน่ะ เปลี่ยนใบ เอามอเตอร์เดิมใบใหม่ อันเนี้ยมันไม่ไหวหรอกป้า ต้องเอาไป
อืม
ถ้าจะเก็บไว้ใช้ก็ต้องเอาไป
เปลี่ยน
อืม เอาไปล้างเอาไป service เอาไปถอดใบ
เปลี่ยนตะไบ เท่าใดเราวาด
เดี๋ยวมาตั้ง
เท่าใดเรา
เปลี่ยนไป
ใบมันจะได้น้ำไหมป้า ใบป้าเนี่ย ดูสิเนี่ย มันขนาดเนี้ย
ยังมันเท่าๆกัน
ก็ไม่รู้ละ
มัน
เอาไง
ฮะ
เอายังไงดี
ไปสรุปคนมัน
เดหมุนให้ป้าดูดิ
บ่ได้
ป้าโอ้ยมันถามป้าป้าโมโหดอกวาด
แล้วข้างในมันจะเหลือไหมอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เกอะกรึงขนาดนี้น่ะใบข้างในอ่ะไม่น่าจะ ไหวแล้วมั้ง
ผู้ใดไม่อยากที่แรก
แข้งมอน่ะน้องไอ้ว่าตมา
จ้า ไม่หรอกไม่ได้เกี่ยวกับคนลงหรอกลุงมันเกี่ยวกับ
ถามไง
มันบ่เกี่ยวกับคนลงน้ำเขาเป็นสนิ
บอ เออ บอเราเป็นอย่างนี้
ม ใครทำก็เหมือนกันสนิมมันเยอะ
อ่าใช่จ้าใครทำก็เหมือนกัน
คือว่าแห้งบ่มา
ห่างวะ
โอเค
ค่าเปลี่ยนใหม่ค่าคงจะเซ็นนั่นแหละ
มันน้อยอยู่
ถูกแล้วเมื่อกี้นะ เราต้องกดลงเออ เออ
ว่าก็เห็นไปไหน
พี่พ่อก็อย่าซื้อแล้วโอ้ยเพิ่นว่า
เป็นของอาตมาเนาะ
เอาคือโอ้เท่าแค่แค่แค่เพิ่นว่าคือเมีย
เพิ่น คนงานเพิ่นทำงาน
คือส้นตีนเมียว่าซั่นโอ้ยห้องให้ซื้อมาที่ไหนได้เมียนวด
เดี๋ยวจะเอาไปลง YouTube ในคลิปนี้เนี่ย
ส้นตีนกดให้โอ้ย
<laughs> นะ
ชีวิตโอ้ยเขาคือกดเขา
อยู่กับละวง
ชีวิต
คือเหยียบ
ถอดออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้ หัวเปเลอะแบบนี้
สองคนดีสองคนดีครับเนี่ย สองคนล้อรอคนก็เลยไปยอเพิ่นโอ้ย
ไปเอากระติกแดงเอาไป
ทำให้แม่ภูมิใจดิ
เพิ่นมากุญแจไปครบ
แหวนน่านะ เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษาลาวก็ว่าอื่นภาษาไทยก็ว่าคืน
ย่างให้มัน
อืม
ย่างให้มันได้ก่อน เจ้านั่น
ตัวตัวบนนี่บ่เป็นอย่างไรมัน
เปลี่ยนท่อนใบใหม่
เอาซอดมาได้แม่เจ้าซอดเจ้าเจ้าเป็นอย่างจังมักซอดแท้เพิ่นว่าภาษาไทยว่าซอดนี่คือแอบ
มันคนละทอนมา
ภาษาลาวว่าซอดคือช้อนเพิ่นว่าโอ้ย
ลำคาญ
เอ๊ะ
แบบสร้างหนอมันล่องแป๊บเดียวนะมันก็สนิทมันพ่อ
บ่อมันใหม่ยังไม่ใส่หรอก
ฮะ
บ่อมันใหม่
เออ
ทันเนี่ยน้ำอ่ะ
ฮะ
ทันเนี่ยน้ำอ่ะไม่ทันแห้งไปแล้ว
น้ำดีอยู่เนาะ
เออ
เอาวัด
บ่อหกนะคะรูน้ำสามนิ้ว
ฮะ
น้ำเยอะมากเลยป้า
ไม่มีเลยนะ
อืม
แล้วมันตื้นเกินเนาะ เราบอกแบบนี้ก็แป๊บเดียวเราเต็ม
น้ำเยอะมากเลย
จะมีตาต้อยออกอยู่ย่านไฟใหม่
กู้บ่อเก่าลงบ่อใหม่นะคะ บ่อที่กู้เมื่อเย็นนี้ลงเสร็จแล้วน้ำแบบนี้นะคะ คนละบ่อกัน ห่างกันนิดเดียว อันนี้ทดสอบด้วยไดนะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูบ่อเก่า อันนี้บ่อใหม่อยู่นี่เนาะ บ่อเก่าอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า นี่คือบ่อเก่านะคะ เอาออกไปจากบ่อนี้ เปลี่ยนท่อนใบใหม่นะคะ